สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ พระเกตุได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ส่งผลอย่างไรกับชาวมีนบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะ ไปจนถึงวันที่ เก้า กันยายน เกือบๆสองเดือนตรงนี้นะคะ ที่พระเกตุจะอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปุตตะของชาวมีนนะคะ ซึ่งมีอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรือนปุตตะจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความคิดที่จะทำมาค้าขาย รวมถึงในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรแบบนี้นะคะ บริวารคนที่อายุน้อยกว่านะ เอ่อ พระเกตุก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์ที่แรงแล้วก็แม่นยำนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มีความคิดความอ่านที่แปลกใหม่ อืม บางทีอาจจะเหมือนงัดไปเอาของเก่ากลับมาทำใหม่ก็ได้ จะมีความคิดที่ไม่เหมือนใคร ในเรื่องของการทำธุรกิจการงาน ความคิดแปลกแหวกแนว ไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการคิดดีพูดดีทำดีบอกเลยว่าเป็นความแหวกแนวที่ดี ส่งผลดีกับคุณด้วย ไอเดียใหม่ๆนะ ในการทำมาหารายได้ทำธุรกิจ ในการทำงานนะคะ ในการทำงานในองค์กรก็ตามนะ มองว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเตือนก็คือว่าพระเกตุเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิดนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับความกังวลใจด้วย เพราะฉะนั้นหลายคนที่อาจจะมีในเรื่องบริวารก็หรือลูกๆหลานๆจะค่อนข้างเป็นห่วง คนที่อายุน้อยกว่าตัวเองเป็นพิเศษในช่วงนี้ เขาจะเป็นยังไง เขาจะอยู่กันยังไง ใจดี สงสารเห็นอกเห็นใจ หรือกังวลใจเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ที่จะเปิด มันจะทำยังไง จะทำดีไหม งานใหม่จะไปทำดีไหม อะไรเงี้ย เกี่ยวกับอะไรใหม่ๆ หรือถ้าใครมีเรื่องของการตั้งครรภ์ ก็รู้สึกห่วงครรภ์ตัวเองเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น ส้มให้แปลความกังวลเป็นการป้องกันระวังเนาะ อย่าไปคิดมากเกินไป เอาพอประมาณ อ่า นะคะ ทุกอย่างก็จะโอเค พยายามระมัดระวังความใจร้อนนะ เพราะว่าคราวนี้อาทิตย์เข้ามาด้วย อ่า อาทิตย์เนี่ยอยู่ใกล้กับพระเกตุเลย ร่วมกัน เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะ พระเกตุจะทำให้อาทิตย์อ่ะยิ่งมีความร้อนแรง เพราะฉะนั้นถ้ากลัวในเรื่องราวต่างๆ ก็ต้องระงับอารมณ์ระงับจิตใจให้เย็นนะ ก็จะช่วยได้เยอะนะคะ ทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ขึ้นไพ่หกเหรียญ หกเหรียญ Queen of Pentacles นะคะ เนี่ย ถ้าถามถึงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเราดีมากๆ และตัวเราก็เป็นคนอ่อนโยนและใจดีมากในช่วงนี้ อย่างที่บอกไปเลยว่า เราขี้สงสาร ใจดีใจอ่อน กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาต่ำกว่าเราอะบริวาร ลูกๆหลานๆ เราอยากให้ เราอยากเปย์ เราอยากช่วย แต่พอเวลาช่วยไปแล้วอะ เรากลับมากังวลในเรื่องเงิน กลับมาเครียดในเรื่องเงิน อันเนี้ยไม่ดีนะ เนี่ยกังวล สองไม้เท้าหัวกลับกังวลเลย เนี่ยมีแต่เรื่องเงิน King of Pentacles หัวกลับ เนี่ยกังวลนะคะ ได้เงินมาเยอะทำไมเหลือแค่นี้ นะ สี่เหรียญหัวกลับต้องมาสะสมใหม่อีกแล้ว เครียดนะคะ สองดาบเครียด ควรช่วยดีไหม หรือไม่ควรช่วยดี อ่า หลายคนอาจจะกำลังสับสน ในช่วงนี้ว่าเวลาเราเจอคนที่น่าสงสารเราควรช่วยไหมนะคะ เอาตัวเองให้อิ่มเอมก่อน เอาตัวเองให้รู้สึกเต็มก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเวลาที่เรายังรู้สึกไม่เต็ม ถ้าไปช่วยเขาแล้วเรากลับมากังวลไม่ได้บุญนะคะ ได้บุญน้อย บุญมันอยู่ที่ใจ ทำแล้วเราต้องรู้สึกว่ามันสบายใจ ไม่กังวลทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าช่วยก็ช่วยได้ แต่อย่าให้มันเยอะไป เอาพอดีพอประมาณ หรือถ้าเราไม่พร้อมก็ไม่ต้องช่วยเลยก็ได้ ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลได้ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเอาพอประมาณ จะได้ไม่ต้องมาเครียดทีหลังเนาะ ประมาณนี้เลย แต่ในส่วนของการที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้นะคะ ในเรื่องของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนั้นมาเต็มแน่นอนบอกเลย ตำแหน่งหน้าที่การงานต้องถือว่าโดดเด่นและดีมากนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะมาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกทั้งนั้นเลย มาจากคนในครอบครัวเลขที่บ้าน คนรักคู่ครอง และก็ผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆที่อยู่ใกล้ชิดคุณ แล้วก็มาจากทะเบียนรถของคุณด้วย หรือของชาวธาตุน้ำที่อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้นะคะ ขอบคุณชาวมีนนะคะ ขอให้ชาวมีนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ